ชื่อปฏิมาหาญบัวแก้ว อาชีพเป็นพนักงานประจำบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ บ้านที่สร้างอยู่ที่ตำบลพะเนาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ รู้จักกับเซียนบ้านเล็กได้ที่เพจค่ะ เจอในเพจแล้วก็เข้าไปดู ก็เอามาเปรียบเทียบค่ะ เป็นยังไงเราเข้าไปอ่านไปดูในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็โทรติดต่อนัดพี่เขาเลยค่ะ เราเข้าไปดูแล้วเราก็นัดคุยกับเซียนบ้านเล็กอะค่ะ ก็มาได้พูดคุยกันแล้วก็ชอบอะค่ะ ที่เลือกเซียนบ้านเล็กนะคะ เพราะว่าเป็นคนจังหวัดเดียวกันอยู่โคราชติดต่อกันง่าย เวลามีอะไรเราก็นัดเจอกันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกเซียนบ้านเล็กค่ะ ตั้งแต่ได้พบเจอพี่แกเป็นคนพูดเพราะอธิบายบอกเราว่าเราต้องทำแบบไหนอะไรยังไงอะค่ะ ดูแลเราดี take care เราดีอะค่ะ เวลาแกมีอะไรแกจะบอกเราหมดเลย อธิบายบอกเราว่าอะไรเป็นแบบไหนอะค่ะ บ้านที่เซียนบ้านเล็กได้ทำให้ค่ะ ถูกใจและตรงตามที่เราตกลงกันไว้เลยค่ะ ถ้าใครคิดที่อยากสร้างบ้านก็ให้เลือกเซียนบ้านเล็ก ฝากเซียนบ้านเล็กเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการสร้างบ้านค่ะ เพราะพี่แกเป็นคนอัธยาศัยดีมากเลยค่ะ เราเชื่อใจได้ค่ะว่าพี่แกจะทำงานให้เราสำเร็จไม่ทิ้งเราไปไหนค่ะ ดูแลดี take care ดีค่ะ มีตรงไหนขัดข้องแกก็แก้ไขให้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ออกมาก็จะตรงปกที่เราตกลงกันไว้ค่ะ สร้างบ้านกับเซียนบ้านเล็กถูกสวยดีค่ะ